จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับ จริงๆจริงๆบอกแค่ว่า โอเคข่าวมันแรง แรงแรงแรง จริงๆบอกแค่ว่า เออเราชอบคนเก่งเฉยๆฮะแค่นั้นเอง
งงกันละสิ คืออะไร ก็
พออ่านเสร็จก็โอ้โหเลยฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ต้องเป็นเสียง ก็ จริงๆที่ที่ที่จะให้นัดพูดนะฮะเพราะว่า จริงๆวันนั้นอาซินก็อยู่ด้วยแล้วก็ แล้วก็นัดนัดก็พูดพูดแค่ว่า เดี๋ยวเอาต้องต้องเท้าความกลับมานิดนึงนะว่า นักนักข่าวเขาถามว่า แบบว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่ากับน้องคนนั้นอะไรอย่างนี้ ก็ ก็เท่าที่อยู่ด้วยกันเนี่ย หมายถึงว่าเท่าที่อยู่ด้วยกันเนี่ยโอเคป่ะ โหต้องคิดลึกตลอดเลยใช่ไหม
แล้วเนี่ยเดี๋ยวได้ได้เป็นข่าวอีกรอบนะข่าวใหม่ว่ะ
ทำไม
ข่าวใหม่ว่ะ
ไม่ใหม่แล้วนะ
ข่าวเดิมข่าวเดิม
ข่าวเดิมก็ ก็ได้ยินแค่นั้นจริงๆว่าว่า นัทก็บอกว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงเก่งอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งซินก็เห็นด้วยเพราะว่า เราสามคนเราสองสามคนเนี่ยก็ รู้จักกันคุ้นกันดีแล้วก็คือน้องเขาก็เป็น น้องในค่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ นอกนั้นนอกนั้นที่เห็นหลายๆบรรทัดเนี่ย ก็เป็นนัดอื่นพูดเนาะนัดนัดโชติวัฒน์ติแวดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ใช่นัดโชติวงศ์พูดนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคสบายใจ เรื่องเพลงต่อไปดีกว่า